นี่ไงไทยแลนด์มาอยู่ตรงนี้แล
ตอน้นี้คือหมาของเราไว้
ว นี่ไว้ตัวสีขาวๆนี่คุณพ่อ
ตัวน่ารักน่ารักสุด คุณพ่อคะ
คุณพ่อน่ะเดินเท่มากเลยดูสิ
เท่มากเลย
เห็นไหมเป็ดน้อยตรงนู้นก็มีอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีอีดีเดียวเดียวได้ อันนี้น้องอ้วนนี่น้องอ้วนนี่ตรงนี้น้องอ้วนนี่ อันนี้เดียวได้ เดียวได้กับน้องอ้วนเป็นเพื่อนกัน นี่ไว้เป็นอะไร นี่เป็นอะไร
มันจะเด็กทำไมล่ะน้อง
นี่ไง
เรามาเจอกับอะไรก็ไม่รู้
นี่ ห่านตัวนี้ชื่อว่าคิง
แล้วส่วนนี้ก็ยังปลุกไข่อยู
มาเราพาทุกคนไปดูราชินี
่ แล้วก็ให้ทุกคนดูซิว่ามันจะออกหรือเปล่า
นี่คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่คือ
ชิลี
ชิลีดูชิลีกกไข่แล้วชิลีโหดมากเลยนะเข้าไปใกล้นิดนึงแล้วก็ เขาจะโหดมากแล้วเขาจะตอดเจ็บมากเลยนี่ไอตัวที่กำลังจะได้ออมนี่ <laughs> ไปดูกันเถอะ เอานี่ไงน่ารักมากเลย
เราไปดูปิกกี้กันเถอะจ้า
ไปดู ถ้าทีมอีนี่ชื่อว่าอะไรนี่นี่
ตัวไม่ใช่นายเยี่ยจ้ะ
นาเยียนาเยีย อันนี้ชื่อว่าอะไร
โอ้ยมันจะไก่
<laughs> จับไก่ตัวนั้น อันนี้ชื่อว่า
นาเดีย
นาเยีย
ไอ้
นาเดียเบิ้ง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 เล็กเล็กตวงเล็ก
คือสวยอยู่กับลูก
นี่พ่อโหดมากเลย
ฮะ
<laughs>
ฮะ
นี่คือสวยกับ
กินกิน
นี่ลูก
ลูก
เล็กนิกกี้กินข้าวเป็นหรือยัง
กินนะนิกกี้นะ
นิกกี้กินข้าวเป็นหรือยังนี่วัวน้อย
กี้กินอาหารเป็นแล้ว
โอ้นี่วัวน้อยชื่อว่านิกกี้นิกกี้
นิกกี้บามบี้
ฉันจะให้มินิกกี้
และนี่คือ
ฉันจะให้นิกกี้
อีสวยสวยใช่ไหมทีม
ใช่กับนิกกี้น่ารักมากเลย
โอเค ไปเราไปรีวิวอาหารกันโชว์สักสองหวาน
อยากทำอาหารด้วยอ่ะโอเคไหม
นี่ชื่อนาเดียนี่ชื่ออมแล้วดูด
เอา ทำไมคิงทำอย่างนี้นี่น้ำใสๆน่ะไปทำอะไรน่ะลงไปเหยียบทำไมนี่น้ำใสๆน่ะ แต่มันก็ยังใสอยู่นะ เอานี่ไงสวิตเซอร์แลนด์น่ารักมากเลย ไอโชค นี่เก้าอี้ขวางทางไม่ให้ใครมาอยู่ จะหากินไข่อีกแล้วใช่ไหมนี่ ออกไปเลย ถ้าทีมจับตาดูนะว่าอีไว้ไว้มันเอาทีมมานี่ทีมมานี่ ทีมมานี่ มาดูว่าอีไว้ไว้มันจะกินไข่หรือเปล่าทีมมานี่เร็ว มาเร็ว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  นี่คืออาหารมีขี้ไก่ไก่มาขี้ไก่มาขี้ใส่ในนี้ด้วย นี่คือข้าวสารไม่ใช่ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเปลือกอะไรนี่แหละ
และนี่คือฮัม
ห้าม
แกมาอยู่นี่มันไงแบบนี้มันสิหนี
เอาหนูรีวิวอยู่ไง
ไปไปไป ลุก
นี่แล้วก็เกียร์แบบนี้
ไป
หวานนะทีนี้ไก่ก็จะไปกินกันเบ้อเลอเบ้อเด้อแบบนี้ เอาไว้ไปได้ไง
ที่จริงเราจะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นี่
นั่นไงไวไว ไอโชคไอโชครู้ไหมเนี่ยว่าเขากำลังถ่ายแกอยู่นะไอโชค อ่ะ ไปดูกับอีกตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ขาวๆนี่ชื่อว่ามันชื่อว่าใสซื่อนะทุกคนแต่มันไม่ใสซื่อจริงๆมันไปหาผสมพันธุ์กับไอโชค
นี่ที่น้องจับบังอ่ะไอตัวลอยๆที่อยู่ข้างบนเนี่ย
เบิ่งกันนะ มันก็ด้านยางออกไปแท้เบิ่ง
ปะ
โอ๊ยไม่ใช่
<laughs> วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว